คำว่าคืนหมาหอนไหม
ได้ยินอยู่แล้วครับ
อ้าวมันมันจะไม่จ่ายกันได้ไงคือหมาหอนเนี่ยเฮ้ยผมไม่รู้นะผมไปถามว่าเฮ้ยแล้วมันทำไมต้องคืนหมาหอนแล้วหมามันทำไมหอนวะบอกเอา
ใช่
หนึ่งยังไม่ได้รับเงินสองได้รับและน้อยกว่าคนอื่นเขาอ้าวหมาก็หอนตลอดทำไมกูได้น้อยทำไมกูยังไม่ได้นี่
ผมสรุปง่ายๆอย่างนี้พี่
เออ
กลไกการตรวจสอบต้องเปลี่ยน
อืม
ภาคประชาชนต้องเข้ามาเกี่ยวอันที่สองประชาชนทุกคนต้องเป็นผู้เสียหายได้
อืมเออ
คือฟ้องถอดถอนได้
ดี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 ต้องแก้กฎหมายเออ
นะครับไม่ใช่บอกว่าให้คุณไม่เป็นผู้เสียหายตรงคุณฟ้องถอดถอนผมไม่ได้
เออเออ
นี่ไม่ได้
เออ
ตอนนี้องค์กรอิสระหลายคนประชาชนไปร้องไม่ได้นะ
เออก็ชันชัยไงกว่าจะได้จะตายหาตอนนี้ยังไม่ได้เลย
นี่ไง อันที่สามเรื่องอายุความต้องไม่มี
เออเออ อืม
คุณทำปีนี้อีกยี่สิบปีผมก็เช็คบินคุณได้ถ้าผมมีหลักฐานภายหลัง
เห็นด้วย เออ เนี่ยเขาจะแก้กฎหมายตรงนี้น่าแก้มาก
ถูกไหมครับ การตรวจสอบการถอดถอนคนตรวจสอบเป็นเรื่องใหญ่
อืม
นะครับ นั้นกระบวนการตรงนี้มันไม่มี
อืม
นะครับแล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทยสถาบันการเงินทุกสถาบันต้องมีส่วนร่วมในช่วง ก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งในการให้ข้อมูลในการตรวจสอบเรื่องนี้
อืมอืม
อย่ามาบอกว่านี่ข้อมูลส่วนบุคคลนะฉันแตะไม่ได้
อืม อืม
อะไรผิดปกติ
อืม
ต้องเอามาวิเคราะห์ได้
อืม
นะครับ
มันซื้อเสียงเนี่ยซื้อมานานแล้วคุณเกียรติเคยได้ยินไหมยี่ห้อยร้อยยี่สิบอ่ะ
ก็มันมีทั้งนั้นนะครับ
มันมันมันกลัดมาจากธนาคารเลยเว้ย
คือส่วนใหญ่พี่
กลัดมาจากธนาคารเลย
ในในแง่ของเกือบทุกพรรคนะครับมันมีไม่กี่คนที่ดูแล
เออ เออ
ในเรื่องเหล่านี้ แล้วคนเหล่านั้นก็จะมีกลไกของเขาในการจัดการนะครับ
อืม อืม
มากน้อยต่างกัน นะครับ บางที่บางพื้นที่นี่โจงครึ่มเลย
อืม
ชาวบ้านรู้เลย
อืม
ในบางจังหวัดแล้วกันที่ผมเคยไป
อืม
มาเสียบตรงหน้าบ้าน
อืม
แล้วเป็นที่รู้กันว่าเบอร์อะไร
เออ
นะครับและตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า ท้องถิ่นก็รู้
อืม
ไม่ใช่ไม่รู้นะครับแต่เราเพิกเฉย เพราะเราถือว่าเอ้ยไม่เป็นไร ยังไงมันก็ได้แล้วณวันนี้พี่ซื้อเสียง สองพัน สามพัน สี่พัน เอาหมื่นหนึ่งเลย ใช้ได้กี่น้ำพี่
อืม
เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะ
อืม
เมื่อก่อนนี่สามร้อยเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนใช่ไหมฮะ
อืมอืม
วันนี้เนี่ย ให้เป็นหลักหลายพันเลยฮะ
เจ็ดพันแล้ว
เออมันอยู่ได้กี่วัน
สายสืบสาย
เดือนเดียวไม่
สายสืบ
อืม
สายสืบผมไปสืบมา
ครับ
หน้าแหกมาเลย บอกเฮ้ยทำไมมันจ่ายกันเยอะนี่เราเป็นเป็นข่าวลือนะ
ครับ
จะบอกว่าเดี๋ยวบอกว่าอยู่ตรงไหนไอออกมาอย่างนี้ไม่ใช่ข่าวลือนะเว้ยกูเป็นผู้สื่อข่าวกูฟังมานะไอ้ห่าไม่ต้องมาจับกูบอกว่า มันถามว่า โอ้โหตั้งเจ็ดพันเนี่ยมันเป็นไปได้ไง อยากฟังคำตอบไหม ได้บริหารงบประมาณประเทศ สี่จุดสอง ล้านล้านจาก สามจุดแปด กู้เพิ่มอีกหน่อยเป็น สี่จุดสอง ล้านล้านหมดไปแค่แสนกว่าล้าน
เรื่องเล็ก
คุ้มเอ้ยอ้าวเห็นไหมเห็นไหมมันตอบมาเลยแสดงว่ากูจะซื้อแล้วกูจะซื้อต่อไปเออ
เห็นไหม ใช่ แต่พี่เชื่อไหมฮะถ้าถ้าเราปกป้องคนที่เป็นคนให้ข้อมูล
อืม
พี่จำกัดจัดการได้เต็มที่เลย
อืม
ที่ผ่านมาคนไม่กล้าออกตัว
อืม
รู้แต่ไม่กล้าพูด
อืม
เป็นผมผมเปิดช่องเลยครับ
อืม
กกตนะ
อืม
รับเรื่องราวร้องเรียนไม่ว่าจะใคร
เออ
ไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคการเมืองด้วยประชาชนส่งมาเลย
เออเออ เออ
ทุกพื้นที่
เออ
ทำไมไม่มีตรงนี้ฮะทำไมไม่มีแคมเปญตรงนี้ฮะ
นั่น เออ
เห็นไหมครับ นั้นกระบวนการตรวจสอบเราไม่เข้มข้นต้องยอมรับ
แล้ว
ต้องแก้
ยิ่งชุดนี้นโยบายหาเสียงมันประชานิยมอย่างเดียวมันไม่ได้สร้างความมั่นคงความเจริญให้กับประชาชนและประเทศเลยคุณเกียรติว่าไง
น่ากังวลครับพี่ผมว่าเรื่องใหญ่ฮะ
เออ เออ
ไม่ตอบโจทย์
เออ
นะครับโตต่ำ นะครับของแพง ทุกอย่างแพงหมด
อืม
แข่งไม่ได้
อืม
ผมยังไม่เห็นนโยบายเลย
นั่นน่ะสิ เนี่ยผมเนี่ยนะคุณเกียรตินะที่เขาดีบงดีเบตหาอะไรกันเนี่ยที่เขาถามเนี่ยผมจะเข้าไปถามเขาไหมผมถาม
เอาเหรอฮะ
ผมมีบัตรผู้สื่อข่าวด้วยนะ
อันนี้
เออ
ไม่ให้ถามเลย
ไม่ถามเลยเขารู้ว่าชิบหายเนี่ยใช่
เพราะชื่อบรรณวิทย์เก่งเรียง
ผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปขอสัมภาษณ์คุณชูวิทย์แล้วบอกพี่บัตรเราไปด้วยกันดีกว่าผมจะถามเรื่องอะไรรู้ไหมผมโกรธมากเลยบอกว่า ไอ้ที่คุณบอกว่าคุณจะลดค่า เอฟ ที คุณบอกจะลดค่าไฟเหลือสามบาทคุณจะลดน้ำมันอ่ะผมจะถามว่าไอ้ชิบหายตอนมึงเป็นรัฐมนตรีอยู่สองปีนะ <laughs> แล้วมึงก็บอกจะออกกฎหมายโคตรพ่อโคตรแม่งจนมึงออกแล้วป่านนี้ยังไม่มีเลยมึงตอบกูหน่อยดิถ้าตอบไม่ดีกูจะชกหน้ามึงเออเขาไม่ให้เข้า
ก็ใช่ฮะเพราะพี่พูดอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> คือจริงๆแล้วประชาชนอยากเห็นประชาชนมีดุลพินิจนะ
เออเออ
ก็คือไอ้คนที่เคยอยู่ในตำแหน่งแล้วมาพูดอย่างเงี้ย
เออ
อย่าไปให้เครดิตเลยครับ
อืม
พิสูจน์แล้ว
เออ
ว่าทำไม่ได้
เออ
พูดไปเรื่อย
เออ
นะครับ เราต้องการคนจริง
เออ
ไปทำงานฮะ คนที่ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศไม่ใช่เพื่อตัวเอง
เอากันตรงๆเลยนะ
ฮะ